พี่จะแกล้งให้เองอะไปจีบมาลามิว
พี่จะเป็นเจ้าหลังของน้องมิวนะ
เล่นเกมอะไรมันต้องคุยกันขนาดนี้
ก็เป็นพี่น้องกันก็คุยกัน
พี่น้องเขาคุยกันอย่างนี้หรอ
อ้าวจับมือแบบนี้พี่แบบนี้
แยกกันนั่งก็ได้
เฮ้ยเกินไปแล้วดูดิจับมือดูดิเฮ้ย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 
เฮ้ย
ใจเย็น
ถ้าดินเลิกกับมิวนะพี่จะคบกับมิวแทนดีม
เฮ้ย
ทำไมต้องนอนข้างกันนะโอ้โหสวีทแล้วนะเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่
ดีมเมอร์ขึ้นห้องหน่อยมิวมานอนข้างๆเลยอ่ะ
ดูพื้นที่ด้วยดูพื้นที่โซฟา
แหมแคบหน่อยไปนั่งฝั่งนู้นก็ได้มานอนข้างพี่บอย
ทุกคนครับคือช่วงนี้นะครับทุกคนก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์แบบอย่างหนักหน่วงเลยนะครับนะในกรณีของน้องบอยนะครับทุกคนแล้วก็น้องมาลามิวนะครับคือตอนนี้นะครับในหัวฟ้านะทุกคนเกิดศึกใหญ่นะทุกคนเป็นศึกระหว่างดีมเมอร์กับบอยนะครับก็คือบอยเนี่ยนะครับทุกคนตอนนี้คือรู้สึกว่าจะสนิทสนมกับน้องมาลามิวเนี่ยเยอะมากๆนะครับถึงขั้นดีมเมอร์เนี่ยเริ่มหึงหวงนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนไปดูแชทไอดีมเมอร์นะครับหลังจากที่คลิปนี้ปล่อยไปในแชทของครอบครัวหัวฟ้านะครับก็ดีมเมอร์มาตอบกลับเลยนะครับว่ารับไม่ได้นะครับถึงกับลงมานะตอนนั้นเลยคือตอนนี้เป็นตอนที่ผมกำลังดูหนังกันอยู่นะครับทุกคนจะเห็นนะครับว่าในคลิปเนี่ยบอยเนี่ยมานอนข้างมาลามิวนะครับแล้วก็ดีมเมอร์เนี่ยไม่อยู่นะครับแล้วก็ตอนนั้นอ่ะพอดีมเมอร์เห็นเนี่ยดีมเมอร์รีบลงมาหาเลยนะครับทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าช่วงนี้มันเป็นกระแสแบบนี้นะทุกคนกระแสระหว่างบอยกับมาลามิวนะครับคือตอนนี้เขาเป็นคู่จิ้นกันเดี๋ยววันนี้เราจะเรียกบอยมาคุยเลยนะครับนะเราจะมาสอบถามบอยเลยว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนนะเดี๋ยวผมขอตัวไปเรียกบอยก่อน บอย
ว่าไงพี่
ไม่ถ่ายคลิป
เรื่องของมันอะไร
คือ <laughs> ตอนนี้มันเป็นกระแส
เข้าใจอะไร
เองกับมาลามิว โหตอนนี้กระแสหนักมากคือน่าจะเห็นคลิปผ่านๆละคือแบบตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
ระหว่างเองกับมาลามิวอะไรเงี้ย
ไอ้นั่นน่ะไอ้ดีมมันเป็นคนยุ
<laughs> อยู่
ที่แรกเลยผมกลับมาเลยก็แค่ก็ไม่ได้อะไรกันก็ไม่ได้สนิทอะไรกันนะเพราะผมก็นั่งกินข้าวกันติแล้วไอ้ชอบไอ้ดีเวลามันเห็นผมนั่งกินข้าวใกล้ๆกับมาลามิวหรือมาลามิวมานั่งใกล้ผมจะชอบแซวเว้ย
<laughs>
แล้วผมกับมาลามิวอ่ะก็เลยทำคลิปแกล้งมันทีเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ แล้วก็ทำคลิปแกล้งมัน
ก็คือมาลามิวรู้
มาลามิวรู้ว่าเวลาพวกเราเตรียมกันแล้วก็แกล้งไอ้ดีมคนเดียว
โอเคไหนๆเองก็แกล้งนะคือพี่ห่างหายจากคลิปแกล้งไปนานมากคือช่วงนี้ลงแต่ฟรีไฟ
อืม โอ้ ใจผมทำอะไร
วันนี้ผมก็เลยจะกลับมากับการแกล้งใหม่
อืม
พี่จะแกล้งให้เองอะไปจีบมาลามิว
ผมไปพูดแบบไปพูด
ให้ไอ้ดีมหัวร้อน
อ๋อ
เอาแบบบ้านแตกเลย
แล้วจะทำยังไงต่อ
แล้วพี่ก็จะหลอกอิม
ตอบว่า
พี่จะไปบอกอิมว่าเองอะกับดีมทะเลาะแย่งแฟนกัน
อืม
แล้วเราก็จะเฉลยแล้วพอจบคลิปเราจะเฉลย
อืม สรุปโดนไอ้ดีมกับพี่หมิงจะโดนแกล้ง
ก็จะเป็นไอ้ดีมกับอมอิมที่โดนแกล้ง
อืม โอเคคนดูไม่ดราม่านะเพราะว่าผมแกล้งไอ้ดีเพราะว่าไอ้ดีมันเป็นคนเริ่มครับไอ้ดีมันเป็นคนเริ่ม
เวลา ไอ้เหี้ย กูอยากดูนะไม่ไหวแล้วกดไลค์คลิปเดียวเยอะทุกคนปะเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเองเอาช่องไปวาง
ตามช่อง อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปวางแล้วผมก็จะเริ่มแผนการเลย
เนียนๆ เจอกันทุกคน
มิวทำอะไรครับเฮ้ยไปเอาชุดนี้มาจากไหนอ่ะ
ไปส่งมา
โอ้ยใครเติมให้อ่ะ
เติมเองเติมเอง
โอ้พี่ว่าจะเติมให้วันนั้นยังไม่ได้เติมให้หนูเลย
เออเหรอวันรอบหน้าหนูมีอีกตัวอื่นอยากได้ตัวอื่น
โอเควันหลังแล้วกันเดี๋ยวพี่เติมให้
ได้
อันนี้ได้ชุดนี้ไปแล้วพี่ว่าจะเติมให้เป็นของขวัญนะเนี่ยที่ดูแบบเทียนก็แบบ
ไม่นั่งอะไรใกล้กันขนาดนั้นอ่ะ
สำหรับพี่บอยหนูออกจากเกมให้ได้เลยนะ
เอามาเดี๋ยวพี่พาไป
อะไร
อะไรดีม
ออกทำไมอ่ะ
เอ้าก็พี่จะเล่นเกม
ก็จะเล่นกับพี่บอยไง
โอ้เดี๋ยวพี่ปกป้องหนูเองพี่บอกเลยว่า
ได้เลย
พี่พาหนูบูย่า
ฉลามวันนี้จะมีแต่ต้าบอย
เฮ้ยเกินไป
เกินไปปะวะ
เขาเล่นเกมการเขาพูดในเกม
มันเล่นเกมอะไรนักหนาวะ
เกินไปปะเฮ้ย
ก็เราเล่นตัวละครฉลามเหมือนกันก็ได้พี่ก็มีเหมือนกัน
จริงเหรอพี่บอยมีเหรอ
เจอคู่กันนะ
เฮ้ยมันเริ่มเยอะไปแล้วมันเริ่มเยอะไปแล้ว
เกมก็คือเกมดิชีวิตจริงก็คือชีวิตจริงนี่ไม่ได้ทำอะไรกันซะหน่อยดิมอย่าเข้าใจผิดดิ
ใช่
พี่ดิมก็เป็นพยานให้ได้ว่าผมไม่ได้เป็นอะไรแต่พี่ดิมเป็นเจ้าหลามของน้องมิวนะ
บอยมีจริงเหรอ
เล่นเกมอะไรมันต้องคุยอย่างนี้กันวะ
อะไร
เออมันเกินไปปะวะ
อะไร
เล่นเกมอะไรมันต้องคุยกันขนาดนี้
ก็เป็นพี่น้องกันก็คุย
พี่น้องเขาคุยกันอย่างนี้หรอ
พี่น้อง
คุยกันเป็นแฟนกัน
เฮ้ยโอ้
เธอเดี๋ยวบอกก่อนจะเล่นเกม
มิวครับสร้างห้องเลยเดี๋ยวพี่
สร้างไงพี่บอย
พี่จิ้มให้นะเอ้ยเดี๋ยวพี่จิ้มจับนิ้วจิ้มให้
เฮ้ยตี
อย่างนี้อย่างเงี้ยต้องให้พี่สอนนะอย่างเงี้ยอ๋อนี่น้องมิวจิ้มนะนี่ ก็ตรงนี้เดี๋ยวพี่
เฮ้ยพี่ว่ามันเกินไปนะสองคนนั้นอ่ะ
ไม่เล่นเกมเฉยๆเธอ
เล่นเกมออกมานี่มานั่งนี่เลยนั่งที่ตัวเองเนี่ย
ไม่คือทีมเดียวกันมันต้องมองหน้าจอกัน
มันไม่จำเป็นเลย
ทีมเดียวกันมันต้องนั่งมองหน้ากันเอ้ยมองหน้าจอผู้พี่
ไม่นี่ใจเย็นใจเย็น
ไปทำอะไรพี่
ใจเย็นใจเย็นคอมกู
แต่ทีม
ไม่งั้นบอยขึ้นไปข้างบนไปแล้วก็ไปออกคอดิไปคอดิไปไม่ต้อง
อะไรก็เขาจะเล่นเกมกันอ่ะ
คุณชวนแฟนมันขึ้นห้องก็ไม่ใช่นะเว้ย
ไปเล่นเกมชวนไปเล่นเกมไม่ได้ไปทำอะไร
หลายรอบแล้วบอยอ่ะวันก่อนเพิ่งเห็นออกมาจากในห้องน้ำด้วยกัน
อะไรมั่วแหละเนี่ยมั่ว
จำได้ไหมที่เคยไปถ่ายรูปอะไร
จำได้
อันนั้น
ถ่ายรูปปกคลิป
พี่บอยเขาอยากได้พื้นหลังขาว
ก็ให้น้องมิวเข้าไปถ่ายแล้ว
ออกมานี่มานั่งนี่
แล้วทำไมต้องห่วงขนาดนั้นวะก็คนเป็นพี่น้องกันด้วยกันอ่ะ
ใจเย็นดี
ไม่เวลามันมาก่อนพี่
เฮ้ยมึง
เฮ้ยทำไมวันนี้
เกมด้วยกัน
เฮ้ยทำไมวันนี้มิว
เล่นเกมไม่กันไม่ควรทำอย่างเงี้ยพี่
หวานนะ
เฮ้ยนอกจากจะแต่งตัวในเกมน่ารักแล้วชีวิตจริงน่ารักเลยอ่ะ
ปากหวานอีกแล้ว
เฮ้ยมันเกินไปปะวะ
ใจเย็น
ไปปะวะ
พูดดูดิ
ไม่ต้องสนใจ
เกินไปแล้ว
ใจเย็น
เกินไปแล้ว
ใจเย็น
เธอเล่นเกมเฉย
อะไรวะมันเกินไปว่ะเมื่อก่อนแซวก็พอเห็นแบบมันดูตลกดีแต่นี่มันไม่ใช่แล้วมันนอกจอแล้วอันเนี้ย
นอกจออะไร
นอกจอแล้ว
อย่างนั้นทำไมวะเขาจะเล่นเกมกันก็เป็นพี่น้องกันเป็นไร
ไม่ใช่เรื่องแล้ว
โอ้ยใจเย็นเย็น
ลูกว่าบอกวันนี้มันไม่รู้จักแยก
มานี่มานั่งก่อนสงบสติอารมณ์ก่อนนั่งก่อนมานั่งก่อนสงบสติอารมณ์ก่อนนะมานั่ง
มาพี่บอย
โอ้ย
ไม่คือไม่ต้องจิ้มกันขนาดนั้น
จับมือ
แยกกันนั่ง
เฮ้ยเกินไปแล้วดูดิจับมือดูดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
อันนี้มันเป็นอะไรอะพี่
เขาเล่นเกม
เกินไปแล้ว
พี่น้องเขาเล่นเกมกัน
เกินไปแล้ว
มันจะตีผมอ่ะ
เต็งเต็ง เต็งเปิดดิ อุ้ยเต็งน้องมาทะเลาะกันน้องมาทะเลาะกันเนี่ยจะแย่งกันนะแย่งแฟนกันอ่ะดูนี่มันจะตีกันแล้วเธอน่ามันจะตีกันจริงอ่ะ
เป็นไรกัน
โอ้ย
มันทะเลาะกันเธอมันจะ
เธอเขาบอกพี่บอยแค่เล่นเกมเฉย
ไม่คือไม่ต้อง
ดูนี่เมื่อกี้มันจะตีกันแล้วอ่ะ
ก็ไม่ได้จับมือก็จิ้มหน้าจอไปวะ
คุยดีดี แยกกันนั่งก็ได้
ไปแล้วดูดิจับมือดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
อันนี้มันเป็นอะไรพี่
เขาเล่นเกม
เกินไปแล้ว
พี่น้องเขาเล่น
เฮ้ยใจเย็น
เกินไปแล้ว
เริ่มเลยพี่บอย
เราเล่นไม่ต้อง
เกินไปแล้ว
ก็นี่ก็เล่นเกม
เรานั่งไกลกันทำไมอ่ะ
เอ้าที่เองนั่งใกล้พี่อีกจะทีว่าเองไหม
เอ้าอันนี้มันก็ทำคลิปปะ
ของพี่ก็เล่นเกมกันเฉย
ไม่แต่เล่นเกมแต่คือในนอกไม่ได้มานั่งด้วยกันตลอด
ๆผมก็ไม่ได้นั่งด้วยกันตลอด
นี่ไงเนี่ย
ก็เขาเล่นเกมกันวันนี้
ใช่เวลาเธอเขาเล่นเกมใครเล่นเกม
น้องมิวเพิ่ง test แคนผ่านพี่ก็จะสอนเนี่ย
เอาแล้วไปนั่งห่างกันไม่ได้ไงเอาไปนั่งห่างกันเลย
ไม่ได้คือเราต้องสอนแบบ
แหม ที่ตอนไลฟ์อยู่นะเธอยืมสายชาร์จแบตให้หน่อยนั่งอยู่ตรงนั้นไม่ลุกเลยว่าจะยืมสายชาร์จแบตให้
เขาทำงานอยู่อันนั้นอ่ะ
เออแล้วดีจะโวยทำไม
เธอ
นี่อย่าตีแล้วพี่หมีจะมามองหน้าผมแล้วทำหน้าดุทำไมไอ้นี่มันผิดเรื่องเนี่ย
เออเธอ
แต่ทีมก็ดูน้องหน่อยดิ
พี่บอยซื้อปืน
ใจเย็นเขาแค่อาจจะเล่นเกม
ซื้อปืนพี่ขอซื้อใจแทนปืนเลย
เฮ้ย ไม่ต้องซื้อหนูให้เลย
พี่ว่าเลิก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 เลย
เลิกกูไปเลย
ใจเย็นแย่ไปบอกเลิกกัน
เออ
ดีมใจเย็น
เลิก
บอย
ไปที่ชอบไม่ชอบของมึงเลย
เฮ้ยคนยังไม่ตายจะได้ไม่ชอบได้ไง
มึงชอบพี่บอยไม่ใช่ไง
ไม่เขาก็เล่นเกมกันเขาไม่ได้บอกกับคำว่าชอบเลย
เมื่อวานก็ยังเล่นเกมกับพี่หยิบกับพี่บอยอยู่เลย
เฮ้ยอาจจะเล่นกันเฉย
เฮ้ยโอเคมิวเดี๋ยวพี่แบบ
เรานอน
เดี๋ยวพี่แบบสอนเล่นมันนี่
เอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยบอย
เธอใจเย็นๆเขาเล่นเกม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่ะงั้นเราไม่ต้องเล่นเกมแล้ว
เฮ้ยจับมือทำไม
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
เลิกเล่น
งั้นเราไปดูหนังกันดีกว่าไหม
ว่ามีแกล้งกันชัวร์
โอ้
เฮ้ยเกิน
โห
รู้ ผมสู้พี่ไม่ได้หรอก
บาดตาบาดใจ
เอาไปเลย
เฮ้ย
เอาไปเลย
อะไรเอาอะไรทุกคนดูหนังกันทำไมวะ
เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ออกมาเคลียร์ดีกว่าออกมาเคลียร์ดีกว่าเคลียร์เลยเคลียร์เลย
เอาเดี๋ยวมานั่งมา
เอาไง
บอย
จะเอาไงต่อ
เลิกจับ
เลิกไหม
เลิกอะไรเขาเล่นเกมเฉย
ผมบอกกันนะพี่อิ่มพี่ทีมผมไม่แกล้งนะอันเนี้ยไม่มีใครอัดคลิปด้วยผมไม่ได้อัดด้วย
เออรู้แล้ว
จะเลิกไหมล่ะ
เขาก็ไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าลินเลิกกับมิวนะพี่จะคบกับมิวแทนดีม
เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เนี่ย
มา
ไอ้เนี่ย
มาดิ
ใจเย็น
กูทำคลิปกูทำคลิป
มา
ไอ้ดีมกูทำคลิปกูทำคลิป
พี่ทำคลิปพี่ทำคลิปพี่จะใส่พี่จริงเหรออะไร พี่ทำคลิป
คลิปอะไร
อิ๋วนู่นอ่ะ
เกม ใส่จริงเลย
ทำคลิปอะไร
ถามพี่ทีมเลย
แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
คลิปพี่ทีม พี่ทีมมาว่างจันวางจ้างเขาวัน
เธอเขาให้เธอ มาห้ามพวกมันไม่ใช่เธอวิ่งหนี
พี่มายืนไม่ห้ามเลยแล้วมายืนงงอย่างเงี้ยแต่ไอ้ดีมันจะใส่ผมแล้วมัน
ไอ้อาจารย์
เป็นคนชง
เฮ้ยแสดงว่ารักจริงนะ
โอ้พี่
ว่าทีมรักจริงเนี่ย
อันนี้คือโอ้ยแสดงความรัก
แสดงความรักแสดงความรัก
ไปไหนนะ
โอ้ยยิ้มเลยยิ้มเลยอ่ะ
พี่บอยหึงเขา
โอ๊ย
เล่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อยแฟนแล้วเฮ้ย
ต่อย
โอ้พี่ก็แกล้งแรงเกิน
เอาก็ดีชอบชงเองอ่ะ
นี่รู้ไหมเนี่ยผมเกือบจะโทรหาพี่เนมแล้วบอกขอไปนอนบ้านเนี่ย
อ๋อนึกว่าจะโทรบอกพี่เนมมากระทืบพี่ นึกว่าจะโทรบอกพี่เนมมากระทืบพี่ช่วยเอง
คลิปนี้ทำมาแบบลองใจเลยใช่ไหม
ใช่เพราะมันชอบยุไงใช่ไหมมิวใช่ไหม
ใช่
ก็ทำมานี่ไงก็ช่วงนี้เห็นกระแสแบบจิ้นกัน
พี่อิมเนี่ยก็ชอบถ่ายผมกับมันเลยมิว
จับจิ้นจริงเลย
ดีป่ะทุกคนต้องเห็นเวลากินข้าวทำอะไรก็อย่างที่บอกอ่ะเฮ้ยพี่บอยกับมิวนี่ตัวดีเลยคนถือกล้องอ่ะถือกล้องอะไรคนเสริมนี่คนเสริม
เสริมทางบ้านครับทุกคนผมกับมันแล้วมิวที่โดนครับ
แล้วบางทีนะไอ้ดีมันเล่นเองด้วยนะ
เล่นเองใช่
เฉยๆ
คนอื่นนั่งอยู่เฉยๆอยู่ดีก็พูดมาเซลเอง
เฮ้ยดูพี่บอยกัน ไอ้มิวดีอะไรเงี้ย
แล้วพอโดนจริงมากเป็นไงหน้าผมจะร้องไห้จะกระทืบผมด้วยมึงจะกระทืบใครจะกระทืบผมหรือกระทืบมิว
จริงก็ได้ดี
คิดจริงหรือเปล่า
เอาดิมกล้ากระทืบพี่
เนี่ยเราก็พูดอย่างเงี้ย
โด
ไข่แตกแล้วมา
เย็นใจเย็น
เลิกเกินไป
พี่หมิวก็
วันนี้เราแกล้งทั้งสองคน
ใช่เราแกล้ง
ว่ามิวรู้งาน
ใช่
มิวจะบอกมิวว่า
ได้บอกแบบทักแชทไปบอกเลย
ไม่อ่านใจกันได้
คุณใช้กันในไหนทำไมไม่เห็น
ไม่ได้อ่านใจกันได้ไง
จะจบได้
วันนี้โดนหลอกไปสองคนเลย
วันนี้เราไป
อิ่มแล้วก็ดิมเมอร์
แค่นี้เหรอ
อ่ะเราไปหลังกัน
ที่ไม่ได้ทำคลิปแกล้งมานานมากนะ
ใช่
วันนี้ก็ถือว่า
เอาคืนบวกหนึ่งผมบอกเลยและคู่จิ้น
แล้วทำไมต้องใกล้กันอ่ะ
ก็แบบขอแรงๆนะครับก็คันช่วงนี้คันอยากโดน
ผมขอตั้งชื่อ ผมขอตั้งชื่อคู่จิ้นนี้ว่าคู่จิ้นตุ๊บป่อง
บูลลี่นะบูลลี่
บูลลี่เขาบูลลี่
แฮชแท็กแบนคู่จิ้นตุ๊บป่อง
เขาบอกไม่ชอบคนดูบอกชอบคนดูบอกไม่แบน
ถ้าใครอยากทำแฟนเดย์ทุกคนก็ไปติดตาม
เฮ้ยแฟน
โอ้
แฟนเดย์แล้วอ่ะ
ใจเย็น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 
โอ้ยมันจะมาคลิปโอเค
ปิดเลยปิดไปเลย เล่นเกมแล้ว
ปิดแล้วว่าเดี๋ยวเปิดอะไรได้แต่ว่า โอเคครับทุกคนนะใครชอบคลิปนี้นะวันนี้เราก็แกล้งได้ทั้งสองคนนะทุกคนคือทีมนะครับไอ้ฟุ๊ก
เฮ้ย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 จานผม
ก็แกล้งได้ทั้งสองคนสามคนเลยนะครับทุกคนวันนี้ก็ถือว่าสะใจมากๆนะสำหรับการ comeback ของพี่ทีมนะครับคือแบบใครอยากให้พี่แกล้งแฟนแล้วก็แกล้ง
เฮ้ยใจเย็น
อย่านะพูดต่อไปนะ อี
มีมวยแล้ว
โอ้ยโอ้ยมันต่อย
แล้วห้ามแยก
ทุกคนดราม่าครับมันต่อยผมอะ ถ้าอยากให้พี่แบบว่ามาทำคลิปแกล้งครอบครัวฟ้าอีกนะทุกคนนะกดไลค์คลิปนี้เยอะนะครับแล้วก็กดติดตามพี่ด้วยอย่าลืมมากดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับมาลามิวนะครับก็
พี่เสือมาแล้ว
ดีเมอร์ดีเมอร์
พี่เสือมาแล้ว X3 เนี่ย
พี่เสือมาแล้ว X3 นะแล้วก็อุ้มอิ่ม Channel
แล้วก็อินเซเนีย
เนี่ย
อ่ะ
โดน
ปิดที่ต่อ
ก็ปิดสิ ปิดสักที จะได้เคลียร์ต่อ
เฮ้ยใจเย็นดิ
เฮ้ยใจเย็นดิ
ปิดก่อนได้ปะล่ะ
เฮ้ย
โอเคทุกคนนะครับก็เดี๋ยว
ยังไม่ปิดคลิปอีก
จะมีแบบจะมีตีกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปนี้เอ้ยคุณจะพูดอะไรวะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคนสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 ไอ้นี่ก็ได้
เฮ้ย
จาน จานพี่หมิม